คำว่าโจ๋งนะคะ ก็มาจาก การนำเอาคล้องกับ โทนนะคะมาตีเป็นจังหวะ แต่แล้วก็จะได้ยินเสียงโจงจ๊ะโจงขึมโจงจ๊ะโจงขึมโจ๋งก็จะได้มาจากเนี่ยคือคำว่าโจ๋ง ประวัติความเป็นมาของรำโจ๋งนะคะ มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา การรำโจ๋งนั้นจะรำในเฉพาะประเพณีสงกรานต์ ค่ะ จะรำกันในวงแคบเฉพาะบริเวณวัดในวัดป่าเลไลยก์ซึ่งเป็นวัดแรกของอำเภอวิเชียรบุรี นะคะ การรำโจ๋งนั้นท่วงท่า ได้ ประยุกต์มาจาก การที่ต้อนวัวหนุ่มๆสาวๆเนี่ย พอเลี้ยงวัวกลับมาแล้วก็จะ ต้อนวัวเข้าคอก นะคะ ผู้ชายจะอยู่ตรงกลาง ผู้หญิงก็จะค่อยๆรำเยื้องย้างแบบว่าต้อนวัวไปทีละ ขั้นตอนอะไรเงี้ยเพื่อจะให้วัวเข้าคอก ได้ประยุกต์มาจากนั้นนะคะ แต่ตอนนี้ก็ได้ฟื้นฟูขึ้นมาเพื่อจะถ่ายทอดให้กับเด็กรุ่นหลังให้ได้ ไม่ให้รำโจ๋งนี้หายไป เครื่องดนตรีในการรำโจ๋งนะคะ มีแค่หนึ่งโทนนะคะ แล้วก็ฆ้องใช้เพียงหนึ่งใบเท่านั้นแต่โทนจะหลายใบก็ได้ค่ะ ลักษณะการแต่งกาย ของการรำโจ๋ง ผู้หญิงใส่เสื้อ แขนกระบอก แล้วก็นุ่งโจงกระเบนนะคะผ้าโจง ไม่มีสบาย ส่วนผู้ชายนั้น นุ่งโจงกระเบน ใส่เสื้อคอกลม ใช้ผ้าขาวม้าคล้องคอไปข้างหลัง ค่ะ การรำโจ๋งนะคะ จะเล่นกันในวันสงกรานต์ นะประเพณีสงกรานต์เมื่อสมัยก่อน แล้วก็ต่อไปก็มีการ รำในงานประเพณีอุ้มพระสรงน้ำอำเภอวิเชียรบุรี ก็งานประเพณีบวงสรวงดวงพระวิญญาณสมเด็จพระนเรศวร ในวันที่ 25 มกราคมของทุกปี ด้านการสืบทอด การรำโจ๋งนะคะ ก็ ให้ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ มาสอนให้กับนักเรียนโรงเรียน อนุบาลกาญจนาวิทยาและโรงเรียนอื่นๆที่ต้องการจะให้ถ่ายทอดสำหรับโรงเรียนกาญจนาวิทยานั้น จะใช้ในการรำโจ๋งจะรำกัน ทุกวันอังคารนะคะ ใส่เสื้อลาย พื้นบ้านนะคะ จะรำกันทั้งโรงเรียนค่ะ
ผมนายวิษณทัศน์ ขุนทนทานครับ ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งเป็นรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองวิเชียรบุรี อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือเป็นประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอวิเชียรบุรี สำหรับ การ สนับสนุน ในเรื่องของ ศิลปะพื้นบ้านรำโจ๋งเนี่ยนะครับ ในแต่ละปีทางเทศบาลก็ จะอุดหนุนงบประมาณลงไปให้กับสภาวัฒนธรรม เพื่อใช้ในการ ฝึกอบรม ให้กับ พี่น้องประชาชน และก็เยาวชนด้วย ที่ทำเช่นนี้เพราะว่า ศิลปะพื้นบ้านรำโจ๋งเนี่ย ถ้าไม่ถ่ายทอดต่อไว้ก็จะสูญหายไป ครับผู้ที่ เป็นผู้ถ่ายทอดปัจจุบันนี้ก็อายุมากแล้วนะครับ ซึ่งศิลปะการรำโจ๋งมันจะมีอยู่สองส่วนคือในส่วนของการรำ กับการตีโทน การฝึกรำเนี่ยก็จะไม่ยากเท่าไหร่แต่ว่าการฝึกตีโทนค่อนข้างจะยาก ดังนั้นในแต่ละปีก็จะจัดงบประมาณลงไปเพื่อจะฝึกอบรมตรงนี้ ให้กับ เยาวชนนะครับ ซึ่ง ทางเทศบาล ในฐานะที่เป็นผู้ดูแลทางด้าน การศึกษาและก็ศิลปะต่างๆด้วยนะครับวัฒนธรรมของท้องถิ่นด้วย ก็เห็นความสำคัญตรงนี้ก็เลยจัดงบประมาณ ปัจจุบันนี้หลังจากที่เราถ่ายทอด ทำการถ่ายทอด ทางด้านศิลปะการรำโจ๋ง ให้กับประชาชน มีประชาชนที่เขามาแก้มาบนบาน กับศาลสมเด็จเนี่ย บอกว่าถ้าประสบผลสำเร็จจะรำโจ๋งถวาย นะอันจึงเกิด เหมือนกับว่า ใครที่มาบนศาลสมเด็จพระนเรศวรแล้วประสบความสำเร็จก็จะไปจ้าง ผู้ที่รำโจ๋งเป็นเนี่ยนะมาลำคือกลายเป็นเหมือนอาชีพหนึ่งเหมือนกัน <laughs> ในการที่จะ ใช้ประโยชน์จากตรงนี้นะแต่ว่าอันนั้นเป็นส่วนประกอบนะครับแต่ที่เราต้องการก็คือ ต้องการจะถ่ายทอดศิลปะตรงนี้ให้กับลูกหลานต่อไป เพราะว่า ถ้าไม่ถ่ายทอดไว้ เดี๋ยวก็จะสูญหายไป